คลังตรวจเข้ม สิบ ขั้นตอนก่อนจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ย้ำผ่านเกณฑ์ได้เงินทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะจ๋าจะมีข้อมูลนะคะ ขั้นตอนนะคะ สิบ ขั้นตอนกับการรับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ แต่นะคะก็ใช่ว่าสมัครแล้วนะคะ ผ่านแล้วก็จะใช่ว่าได้เงินกันทุกคนนะคะ ยังมีข้อแม้เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ใครที่รอ เอส เอ็ม เอส หรือว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีตอนนี้นะคะ การคลังนะคะจะตรวจเข้มนะคะ และมีมาตรการลงโทษนะคะสำหรับคนที่ ค่อยให้ข้อมูลเท็จนะคะกรอกข้อมูลเท็จมาให้ทางการคลังตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับนะคะยอดลงทะเบียนนะคะตอนนี้นะคะ พุ่งไปนะคะจะสิบล้านคนแล้วนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนได้ไม่จำกัดนะคะ ต้องอาจะต้องว่าจะได้รับเงินทุกคนนะคะ แต่ต้องผ่านเกณฑ์นะคะที่กระทรวงการคลังนะคะจะตรวจสอบนะคะอีกที่นะคะว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะคะ หรืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะจ๋าจะมาอธิบายนะคะ เกณฑ์ทั้งสี่นะคะสี่ขั้นตอนหลักเกณฑ์นะคะที่ กระทรวงการคลังนะคะได้ออกมายืนยันว่าจะไม่ได้รับเงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ สำหรับนะคะ การลงทะเบียนนะคะ สิบ ขั้นตอนนี้เนาะก็ทำได้เนาะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปไม่มีสถานะที่ เป็นนักเรียนหรือนักศึกษานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า สิบ ขั้นตอนนะคะในการลงทะเบียนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ และจ๋าก็ได้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือลงให้ แม่นะคะที่อยู่ที่บ้านเนาะ ซึ่งตัวจ๋าเองก็ยังเป็นผู้ประกันมีประกันสังคมนะคะ และยังได้ทำงานนะคะ ได้ค่าแรงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ อ่าสำหรับนะคะ การลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนะคะ คือลงได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาหกสาม นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คุณสมบัตินะคะ คือต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนะคะผู้ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ ตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากโควิด สิบเก้า นะคะ คืออันนี้จะเป็นคุณสมบัตินะคะ ทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ คุณสมบัติเนาะ อ่ะ มาดูต่อมานะคะ หลักฐานนะคะ หลักฐานที่ใช้นะคะก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้าง ถ้าหากกรณีมีนายจ้างเนาะ บัตรประชาชนนะคะ ก็จะต้องใช้ทั้ง เลขบัตรทั้งข้างหน้าและข้างหลังบัตรนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลก็ประเภทนะคะ บ้านเลขที่หรือเบอร์โทรหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ข้อมูลอาชีพก็มีอาชีพอะไร ค้าขายรับจ้าง หรือว่าพนักงานห้างร้านนะคะ อ่า ต่อมาวิธีรับเงินนะคะ พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนนะคะ กับธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีนะคะ หรือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี โดยระบบจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาได้เร็วสุดนะคะ เจ็ดวันทำการนะคะ ก็คือหลังจากที่เราสมัครแล้วนะคะ สมัคร ผ่านแล้วนะคะ แต่ก็ต้องรอ เอส เอ็ม เอส นะคะ เพราะว่าต้องรอการตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบข้อมูลอีกรอบนึงนะคะ ถึงจะยืนยันการได้รับเงินนะคะ อ่ะนะคะ มาเปิดนะคะ สี่กลุ่มนะคะ อดรับเงิน ห้าพัน นะคะ ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้นะคะ ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ คือลงทะเบียนผ่านทุกอย่างนะคะ แต่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ในที่นี้นะคะ จะมี สี่ กลุ่มนะคะ สี่ กลุ่มอาชีพนะคะ ที่จะไม่ได้รับเงินเลยนะคะ ซึ่งนะคะ ยอดเงินนะคะ ที่เตรียมไว้งบที่เตรียมไว้นะคะ ในโครงการนี้นะคะ ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ เพียงพอที่จะจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ เก้า ล้านรายนะคะ ซึ่งหากถ้าหากมีผู้ผ่านคุณสมบัตินะคะ เกินกว่าที่คาดไว้ สาม ล้านรายนะคะ กระทรวงก็จะขอเงินเพิ่มนะคะนะคะ หรือว่าของบประมาณเพิ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ ยอมรับเลยนะคะว่าตัวเลขที่ลงทะเบียนนะคะ จะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะมากนะคะอ่าส่วนนะคะ ส่วนของลูกจ้างประกันสังคมตามมาตรา สามสิบเก้า สี่สี่ นะคะ วางไว้นะคะ ซึ่งมีอยู่ หก ล้านรายนะคะ แต่ในจำนวนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ เรื่องรายได้ทั้งหมดนะคะอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นเกณฑ์พิจารณาก่อนนะคะ คือ สาม เกณฑ์นะคะ ใหญ่ๆที่จะพิจารณาว่าใครจะได้รับสิทธิ์นะคะ นะคะ หนึ่ง ต้องเป็นแรงงานลูกจ้างหรือประกอบอาชีพอิสระ เช่นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวค้าขายเป็นต้น แสดงว่าต้องมีงานทำนะคะ สอง ต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ ส่วนนะคะสถานประกอบการขนาดเล็กมีลูกจ้าง สองถึงสาม คน เช่นร้านนวดแผนโบราณ ถ้าร้านถูกปิด แรงงานที่ทำงานในร้านนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะคะ สาม ท่านได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างไรจะต้องเป็นผลกระทบต่อรายได้ที่เป็นตัวเงิน เพราะมาตรการเป็นการชดเชยรายได้ที่หายไปจากโควิดนะคะ คืออันนี้จะเป็นนะคะ สาม เกณฑ์ใหญ่นะคะ ที่จะพิจารณา ในการรับสิทธิ์ก่อนใครเลยนะคะ อันนี้จะจะเป็นเกณฑ์พิจารณาเท่านั้นนะคะ มาดูนะคะเกณฑ์นะคะทั้งหมดสี่เกณฑ์ที่จะไม่ได้รับเลยที่จะอดนะคะ อดได้เงิน ห้าพัน บาทนะคะ เป็นจำนวนเวลา สาม เดือนนะคะ ว่ามีอย่างไรบ้างนะคะ อ่าสำหรับนะคะกลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเนื่องจากไม่ผ่านหลักเกณฑ์ทั้งหมด สี่ หลักเกณฑ์นะคะ คือ หนึ่งนะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจนต้องได้ทำงานที่บ้านแต่เงินเดือนยังได้ครบนะคะ ก็คือว่า หากนะคะสมมติว่าทำงานอยู่ที่บริษัทนะคะ แต่ว่าให้พักงานนะคะ หนึ่งเดือนนะคะอ่าแต่นะคะในระยะเวลา หนึ่ง เดือนคือ ยังนะคะยัง ได้อยู่ที่บ้านยังได้ทำงานนะคะ แต่เงินเดือนที่ทางบริษัทจ่ายยังให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ครบ อันนี้ก็หมดสิทธิ์ได้นะคะ อันนี้เช็คได้เลยนะคะ กระทรวงการคลังนะคะ สอง กลุ่มที่ยังได้ทำงานนะคะ แต่ยังได้เงินเดือนครบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คืออดนะคะ นั่นก็คือเหมือนกับที่จ๋านะคะ ยังได้ทำงานอยู่ณตอนนี้นะคะ และยังได้เงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เต็มที่กับค่าจ้าง อันนี้ก็อดนะคะ ถึงจะสมัครผ่านอย่างไร แต่ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังนะคะ อันนั้นนะคะ ก็คือ อดนะคะ อดได้เงิน ห้าพัน นะคะ สาม เดือน เพราะเรายังเป็นผู้ใช้มาตรานะคะ ประกันสังคมยังมีรายได้ให้หักอยู่นะคะอ่าและยังได้ทำงานนะคะ และได้เงินเดือนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือสมัครผ่านอย่างไรนะคะก็ไม่ได้รับเงินนะคะ คือไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองนะคะอ่ากลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่ตกงานนะคะ มาเป็นปีหรือตกงานมานานก็จะไม่ได้สิทธิ์นะคะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ ก็คือว่าอ่า ตกงานมาแล้วนะคะ หรือคือไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ก่อนที่จะมีสภาวะนะคะ โรคระบาดนี้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ได้อยู่ในระบบนี้นะคะ คืออ่าหากใครที่เจอวิกฤตนะคะ นั่นก็คือเป็น กลุ่มที่ตกงานในช่วงที่โรคระบาดระบาดในช่วง เดือนที่ผ่านมากับเดือนนี้นะคะ ก็คืออยู่ในกลุ่มเป้าหมาย แต่อันนี้ไม่ได้กลุ่มเป้าหมายนะคะ สี่ กลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนนะคะ ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ก็คือเอ่อร้านค้าร้านอาหารนะคะ คือปิดไปแล้วนะคะล่วงหน้าก่อนก่อนที่โรคระบาดจะเข้ามานะคะ ประมาณ สอง เดือน สาม เดือน อันนี้ก็จะไม่ได้นะคะ คือลูกจ้างนะคะ คือไปยื่นเรื่องแล้วบอกว่าอ่า ทางร้านนะคะปิดมาแล้ว สองถึงสาม เดือนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะต้องอยู่ระหว่างโรคระบาดเข้ามานะคะ อ่ะ มีคำเตือนด้วยนะคะเตือนแล้วนะคะหากใส่ข้อมูลปลอมนะคะรับเงิน หมื่นห้าพัน แล้วถูกจับได้นะคะเจอโทษอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะอ่าไม่ใช่ว่า ไม่มีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีโทษอะไรเลยนะคะอันนี้มีโทษด้วยนะคะสำหรับเงิน ห้าพัน สามเดือนนะคะก็คืออ่าจะมาหานะคะรายได้หรือว่าจะมาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสแบบนี้มันไม่ใช่นะคะคือใครก็เดือดร้อนกันทุกคนนะคะนายกก็ได้ออกมานะคะใส่ข้อมูลปลอมแล้วถูกจับได้เจอโทษอะไรบ้างนะคะนะคะการลงทะเบียนนะคะตอนนี้เนาะคือการลงทะเบียนหลายๆท่านนะคะที่ใส่ข้อมูลนะคะบางท่านก็อยากให้ผ่านนะคะก็ใส่ข้อมูลปลอมไปนะคะคือบางครั้งนะคะการคลังนะคะอาจจะตรวจสอบไม่ทั่วถึงนะคะแต่นะคะหากได้ตรวจสอบย้อนหลังกลับคืนมาแล้วนะคะแล้วมีการตรวจพบว่าได้ใส่ข้อมูลปลอมไปนะคะอันนี้นะคะระวังโทษกันด้วยนะคะโทษไม่ใช่เบาๆด้วยนะคะโทษหนักนะคะเหมือนไข่ไก่เลยนะคะขายไข่ไก่แพงนะคะซึ่งนะคะหลายท่านนะคะที่เข้ามาสมัครในเว็บเนาะช่วงนี้ก็คือทะลุไปแล้วนะคะสิบล้านนะคะ หลายท่านนะคะ อาจจะคิดว่าใส่ข้อมูลอย่างไรก็ได้ให้ผ่านนะคะแต่ไม่ได้คำนึงถึงนะคะว่ามันเป็นข้อมูลเท็จนะคะ สำหรับนะคะ การใส่ข้อมูลปลอมนะคะจะถูกระงับสิทธิ์ในการได้รับเงินชดเชยทันทีนะคะและต้องคืนเงินชดเชยภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่นะคะวันที่ได้รับการแจ้งระงับสิทธิ์ดังกล่าวตามวิธีการที่กระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบกำหนดไว้นะคะอันนี้ก็ต้องระวังไว้เยอะๆเลยนะคะอ่ารัฐจะอาจจะใช้สิทธิ์นะคะดำเนินคดีทางแพ่งหรืออาญาก็ได้นะคะหากข้อมูลนั้นนะคะเป็นเท็จมากน้อยเพียงไรนะคะก็คือแล้วแต่ว่าจะพิจารณานะคะว่าคดีนี้จะเป็นคดี จะเป็นทางแพ่งหรืออาญานั่นเองนะคะ แต่นะคะทางที่ดีเราไม่ต้องนะคะเราไม่ปลอมเลยนะคะเราไม่โกหกเลยจะดีกว่านะคะอันนี้นะคะจะเป็นคำเตือนผู้ที่ฉวยโอกาสในช่วงวิกฤตนะคะหากหัวคิวหรือหลอกลวงประชาชนหน่วยงานรัฐมีการตรวจสอบเข้มงวดนะคะหากพบจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีเป็นความผิดอาญาฐานฉ้อโกงระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก เว็บหลายๆทางเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ